นี่นะคะเราก็ใส่ผักไปนะคะ ก็มีดอกกระหล่ำนะคะ แล้วก็มีกระหล่ำปลี มีสวิส สวิสชาร์ดนะคะ ที่เราปลูกเอาไว้นะคะ ทั้งเขียวทั้งแดงนะคะ แล้วก็มีเห็ดค่ะ รวมทั้งผักกาด ผักกาดที่เขาใส่ในทำเป็นผักสลัด แต่มันไม่ใช่ผักกาดแก้วนะคะ อันนั้นเราก็เอามาใส่ด้วยนะคะ โหยพูดแล้วก็กลืนน้ำลายเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่หมู หมูเยอะๆ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวพอเขาเดือดเนี่ย สักแป๊บหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็น้ำจากผักอะไรเนี่ยเขาก็จะออกมามากกว่านี้นะ แล้วเราก็จะใส่ น้ำปลาร้านะคะ อันนี้ขาดไม่ได้นะ แล้วก็ชีลาวนะคะ
อีกอย่างหนึ่งก็
คือถ้าไม่มีผักชีลาวนะ มันก็ไม่ มันก็ไม่ได้ ถึงรสของแกงอ่อมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผักชีลาวนี่ขาดไม่ได้เลย เพราะ เราปลูกเอาไว้เนี่ยนะ เพื่อที่จะทำแกงอ่อมโดยเฉพาะเลยนะ <laughs> เราไม่ใช่คนอีสานนะ แต่เราอะชอบทานแกงอ่อมมากเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น ผักชีลาวนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ นี่ น่าทานมากเลยอ่ะ ชิมแล้วอร่อยมาก นะคะ ก็ใส่ ผักชีลาว นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงอ่อมของเรา ตัวไปทานก่อนนะคะ อร่อย